สวัสดีเจ้าวัวลาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับชุมชนวัฒนธรรมบ้านวัวลาย ชวนคุณ ชวนคุณ และก็คุณ มาแอ่วถนนสายวัฒนธรรมวัวลาย กับ7เสามหัศจรรย์ เปิดวัฒนธรรมบ้านวัวลาย ทุกวันเสาร์ตลอดเดือนพฤศจิกา ถึงเสาร์ที่ 31 ธันวาคมนี้ มาลองให้รู้ มาดูให้เห็น วิถีชาวบ้านย่านวัวลาย ของดีๆ เครื่องเงิน เครื่องเขิน พร้อมชมการแสดงดนตรี และนาฏศิลป์ล้านนาอีกเพียบ ณ วัดหมื่นสาร และวัดศรีสุพรรณ 7 เสามหัศจรรย์ เปิดวัฒนธรรมบ้านวัวลาย เริ่มเสาร์ที่ 19 พฤศจิกา ถึงเสาร์ที่ 31 ธันวาคม 54
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ถนนสายวัฒนธรรมบ้านวัวลายเจ้า